อ่าโอเคครับ สวัสดีทุกคนครับอ่ามาพบกันในคลิปสุดท้ายของการเฉลยแบบฝึกคณิตพิชิตอัตนัย NT หกสาม นะครับ ในหน้าที่ สามสิบเก้า กับ สี่สิบ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ ของอ่าเฉลยตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็คือว่าข้อที่หนึ่งนะครับ แม่ได้เงินจากการขายของออนไลน์ สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ที่เหลือแบ่งให้ลูกๆห้าคนคนละเท่าๆกัน ลูกๆจะได้เงินคนละกี่บาท โอเค คิดเป็นส่วนๆ แม่ขายของได้เงินเท่านี้ อ่ะแม่ค้า ได้เงินเท่านี้ เก็บไว้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ย ขออภัย แม่เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอเค ขายของได้เงินเท่านี้ เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายเท่านี้ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเหลือเงินเท่าไหร่ เราก็ คิดดู มันก็ต้องเป็นการลบใช่ไหมครับ และเหลือยอดเงินที่เหลือจากการลบเนี่ย หลังจากที่หักเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ อ่า เราก็อ่า ที่เหลือก็ไปแบ่งให้ลูกๆห้าคนคนละเท่าๆกัน keyword อยู่ที่คนละเท่าๆกัน ให้ลูกห้าคนคนละเท่าๆกัน มันก็จะกลายเป็นการหาร ก็จะได้รู้ว่าลูกแต่ละคนได้เงินคนละเท่าไหร่ โอเคนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ แม่ได้เงินจากการขายของออนไลน์ สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แบ่งให้ลูกๆห้าคน คนละเท่าๆกัน โอเค ลูกๆจะได้เงินคนละกี่บาท คือสิ่งที่โจทย์ถาม ทันนะครับ โอเค ไปอย่างรวดเร็ว หาคำตอบก็อย่างที่บอกไป ขายของได้เงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ก็ลบกัน ก็จะเป็นการลบ ก็จะเป็นยอดเงินที่เหลือที่จะนำไปแบ่งลูกๆห้าคน คนละเท่ากันก็จะเป็นการหาร แล้วก็จะเป็นการลบกับการหาร ประโยคสัญลักษณ์ก็ สี่หมื่นห้าพัน บาท ลบกับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จากนั้นก็นำไปหารกับ ห้า เขียนได้ดังนี้ อ่ะ วิธีทำ อย่างละเอียด ก็สิ่งที่โจทย์เขาให้มานั่นแหละลูก ก็เขียนไปเลยนะครับ แม่ได้เงินจากการขายของออนไลน์ แม่ได้เงิน จากการ ขายของ ออนไลน์ เขียนใหญ่ไปไหมนา สี่หมื่นห้าพัน บาท โอเค เก็บ ไว้เป็น ค่าใช้จ่าย เท่าไหร่ครับ ก็ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอเค เรารู้แล้วว่า ลบกันมันจะได้อะไร มันจะได้ยอดเงินที่เหลือใช่ไหมครับ แม่เหลือเงิน เหลือเงินเท่าไหร่ก็ลบกันเลยครับลบกันดูศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบห้า ลบไม่ได้ยืมข้างหน้าห้าจะเหลือสี่ศูนย์ก็กลายเป็นสิบ สิบลบห้าก็จะเหลือห้าสี่ลบสามก็จะเหลือหนึ่งสี่ลบสามก็จะเหลือหนึ่งนี่ได้ยอดเงินที่แม่เหลือแล้ว แม่เหลือเงินเท่านี้นะครับจากนั้น จากนั้นครับว่าไง แบ่งให้ลูกห้าคนใช่ไหมครับ ให้ลูก ห้าคน แบ่งให้ลูก คนละ เท่าเท่ากัน ห้าคน อ่า ลูก จะ ได้เงิน คนละ ก็คือการหารใช่ไหมครับยอดเงินทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หารกับ ห้า โอเคเอาหารสั้นครับผม ห้าอะไรได้หนึ่งไม่มีขยับครับห้าอะไรได้สิบเอ็ดเอาใกล้เคียง ห้าสองเป็นสิบเหลือเท่าไหร่จะเป็นสิบเอ็ดเหลืออีกหนึ่ง ต่อไปห้าอะไรได้สิบห้า ห้าสามสิบห้าเหลือเท่าไหร่จะเป็นสิบห้าก็เหลือศูนย์แล้วอ่าต่อไปห้าอะไรได้ศูนย์ ห้าศูนย์เป็นศูนย์ห้าศูนย์เป็นศูนย์นี่ ลูกจะได้เงิน สองพันสามร้อย บาทตอบได้ยัง ตอบได้แล้วตอบเลยนะครับตอบ ลูกจะได้เงิน คนละ สองพันสามร้อย บาทโอเค ไปกันต่อครับหน้าสุดท้ายแล้วลุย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  พ่อนกเลี้ยง เออพ่อเลี้ยงนกโอเคพ่อเลี้ยงนกแปดกรง แต่ละกรงมีนกสามตัวโอเคถ้าเราเข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็เป็นรูปภาพ นี่คือกรงนกหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ละกรงมีนกสามตัว แต่ละกรงมีนกสามตัว พ่อซื้อนกมาเพิ่มอีกสิบห้าตัว ว้าว พ่อจะมีนกทั้งหมดกี่ตัวโอเค เขาถามหานกทั้งหมดใช่ไหมครับ มีอยู่แปดกรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดกรงกรงละสามตัวนกจะมีกี่ตัวหาคำตอบด้วยการคูณ เออมันก็จะเป็นแปดคูณกับสาม จากนั้นพ่อซื้อเพิ่มอีกสิบห้าตัวเราก็จะได้จำนวนนกแล้วตอบเท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้า
เก่งมากสามสิบเก้าอะไร
ตัว
สามสิบเก้าตัวถูกไหม แม่ค้าขายไก่ย่างไม้ละห้าบาทว้าวถูกจังเลย ไม้ละห้าบาทได้เงินสี่ร้อยบาท แม่ค้ายังเหลือไก่ย่างอีกสามสิบห้าไม้ เดิมแม่ค้ามีไก่ย่างกี่ไม้ แม่ค้าขายไก่ย่างไม้ละห้าบาทได้เงินสี่ร้อยบาท แม่ค้ายังเหลือไก่ย่างอีกสามสิบห้าไม้ เดิมแม่ค้ามีไก่ย่างกี่ไม้งงคำถามไหม ไม่ต้องงง เรารู้ว่าไม้อะ ไม้ละห้าบาทใช่ไหม ขายไปแล้วได้เงินสี่ร้อยบาทแสดงว่ามันขายไปแล้วกี่ไม้ เอามาทำอะไรกันครับ หารใช่เพราะเราหาจำนวนไม้ไง เออก็จะได้จำนวนไม้ออกมา จากนั้น แม่ค้ายังเหลือไก่อีกสามสิบห้าไม้ใช่ไหมครับเขาถามว่าเดิมแม่ค้ามีทั้งหมดกี่ไม้ ก็ต้องไปบวกกับสามสิบห้ามันจะเป็นอย่างนี้ คือเราหาจำนวนไม้ที่ขายไปก่อน ว่าขายไปแล้วกี่ไม้แล้วเดิมมีอยู่สามสิบห้ามีทั้งหมดกี่ไม้โอเค เอาหารสี่ร้อยหารด้วยห้า ห้าแปดสี่สิบ
ห้าแปดสี่สิบ
แปดสิบ
สิบไม้
แปดสิบบวกกับสามสิบห้าตอบ หนึ่งร้อยสิบห้าไม้ ถูกกันไหมเอ่ย
อีกรอบ
อ่ะต่อไปไปอย่างรวดเร็วข้อที่สาม สวายกิโลกรัมละ
ยี่สิบสี่
มะม่วงมะม่วง
ไอ้ สวาย
โอ้อ๋อเหรอสวายไปว่ามะม่วงใช่ไหม
ห้าสิบสตางค์
มะม่วงกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทยี่ห้าสิบสตางค์พลอยซื้อหกกิโลกรัม พลอยต้องจ่ายเงินกี่บาทโอเค อ่ะรู้เออเก่งมากคูณกิโลกรัม แล้วก็ไม่ใช่กิโลกรัมสิ เขาถามอะไรลูก เขาถามกี่บาทใช่ไหม มีบาทกับสตังค์ มะม่วงกิโลกรัมละเท่าไหร่ กิโลกรัมละ
ยี่สิบบาท
กิโลกรัมละเท่าไหร่ลูก
เจ็ดสิบบาท
ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ซื้อเท่าไหร่
ซื้อ
หกกิโลกรัม จ่ายเงินเท่าไหร่ คูณกันใช่ไหมครับ อ่าคูณ หกศูนย์เป็นศูนย์หกห้าสามสิบ หกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ทด สอง หกสองสิบสองบวกสองเป็น สิบสี่ อ่าได้ร้อยสี่สิบสี่บาทสามร้อยสตางค์หรือ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
สามร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทก็ไปให้ร้อยสี่สิบสี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท แก้วแก้วแก้ว ป้างซื้อองุ่น มองเห็นไหมครับข้างหลังมองเห็นไหม เห็นไหม เช็คเห็นไหมลูก เห็นอะไรครับเห็นหัวเปิ้ลครับ ป้างซื้อองุ่นหกสิบบาทห้าสิบสตางค์ ซื้อลำไยห้าสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ป้างซื้อองุ่นและลำไยทั้งหมดกี่บาทเอามาทำอะไรครับ บวกอ่าเราทดตรงนี้เลย บาทกับสตางค์ องุ่นหกสิบอ่าศูนย์ลำไยห้าสามเจ็ดห้ารวมกัน ร้อยยี่สิบห้าสตางค์ หนึ่งร้อยสิบสามบาทร้อยยี่สิบห้าสตางค์หรือ
บาทยี่สิบห้าสตางค์
ร้อยสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์
ต่อไปข้อที่บอก
โอเค ภูชิตหนักโอ้ไม่ใช่ หวายหนักสามสิบสองกิโลกรัมห้าร้อยกรัม ก้อยหนักกว่าหวาย สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม โอ้ ก้อยหนักกว่าหวายเท่าใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อยหรือช้างเนี่ย <laughs> ทำไมหนักจัง เขาน่า เขาน่าจะเขียนโจทย์ผิด สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนี่หนักกี่ตันกี่กิโลเนี่ย
สองพันเจ็ดร้อยกิโล
เออสองตันเจ็ดร้อยกิโล เขาน่าจะเขียนว่าก้อยหนักกว่าหวายสองกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมมากกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาคิดพร้อมกันนะครับถ้าเปลี่ยนโจทย์ตัวนี้นะ อ่ะตามโจทย์นี้เลยก็ได้แสดงว่าก้อยนี้เป็นยักษ์มาจากเมืองมาจากเกาะแก้วพิสดาร เป็นเพื่อนของ ของ <laughs> เป็นเพื่อนของใครนะ
ของ ย
เออ หวายหนักสามสิบสองกิโลกรัมห้าร้อยกรัมก้อยหนักกว่าหวาย สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมก้อยหนักกว่าหวาย เท่าใดแสดงว่ามาทำอะไรกัน หาคำตอบแรกก็คือต้องหาน้ำหนักของหวายก่อนใช่ไหม ก้อยหนักเท่าไหร่
สองตัน
หวายหนัก
เราเอาจะบวก
กิโลกรัม
หวาย
กรัม
ต่อ
หวายหนัก สามสิบสองกรัมห้าร้อยกรัม
โอ๊ยผิดแน่นอน
ก้อยหนักเท่าไหร่
บอกแล้วไม่
แต่ไม่ใช่
ก้อยหนักกว่าหวายใช่ไหมครับ
สองตัน
หนักกว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมศูนย์กรัม แสดงว่าก้อยหนักเท่าไหร่ครับเอามาบวกกันใช่ไหม ก้อยหนัก สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมห้าร้อยกรัม
แล้วก็มาลบ
จากนั้นเขาถามว่าก้อยหนักกว่าหวายเท่าใด
ลบกัน
ใช่ไหมก็น้ำหนักของก้อย มาลบกับหวาย
โอ้โห
อ่าลบกัน สามสิบสองกับ ห้าร้อย
ศูนย์
สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ทำไมคำตอบแปลกๆจังเลย
อ่า เท่ากับ
มันต้องมันต้องเป็นกรัมสิครูไอ้ตรงกิโลกรัมอ่ะ
ไม่ใช่ตันต้องเป็นตัน
มันต้องกิโล
ฮะ
แต่ถ้าข้างบนถ้าเป็นตันข้าง
ครูสับสนไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหนอ
ก้อยหนักกว่าหวาย
ก็ถูกแล้วนะ
กิโลกรัมก้อยหนักกว่าหวายเท่าไหร่เอ้า
เอา
ก็คำถามเดียวกันใช่ไหม
แล้วมันก็ตอบเท่าเดิม
เขาถามว่าก้อยหนักกว่าหวายเท่าใดก็ต้องตอบเท่าเดิมก็เขาบอกว่าก้อยหนักกว่าหวาย สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมใช่ไหมครับ
ก้อยหนักกว่าหวายเท่าไหร่เย้
ก้อยหนักกว่าหวายก็ต้อง สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม
โอ้ยครูสองกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัม ก็ตั้งสองตันเจ็ดร้อยกิโล
โอเคขออภัยนะครับน่าจะเป็นที่ตัวแบบฝึกที่ คลาดเคลื่อน
เจ็ดร้อยกิโลกรัม
อ่าได้ครับได้
สองตันเจ็ดร้อยกิโลกรัม
ได้ครับได้ อ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะจริงๆข้อที่ห้าเนี่ยโจทย์น่าจะเป็น หนักกว่าไว้สองกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมนะครับน่าจะผิดนะครับโจทย์ตัวนี้ เนาะก็ลองคิดดูเด้อลูกเด้อ อ่ะข้อที่หก รถบรรทุกหนักสี่ตันหกร้อยกิโลกรัม รถบรรทุกทรายอีกสองตันแปดร้อยกิโลกรัมรถบรรทุกหนักกี่ตันกี่กิโลกรัมแสดงว่าเอามาทำอะไรกัน
บวก
ฮะ รถหนักขนาดนี้ บรรทุกทรายอีกสองตันแปดร้อยรถบรรทุกทรายหนักกี่ตันกี่กิโลกรัมแสดงว่าเอามาบวกกัน ตัน กิโลกรัม สี่ตันหกร้อยกิโลกรัมบรรทุกทรายอีกสองตันแปดร้อยกิโลกรัมเอามารวมกัน ได้เท่าไหร่ครับ หรือ โอเคเพราะ หนึ่งพันกิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตันโอเคตอบเจ็ดตัน สี่ร้อยกิโลกรัม โอเคนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะครับ สำหรับเจ้าแบบฝึกคณิตพิชิตอัตนัย NT หกสาม นี้นะครับก็ playlist นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ